สวัสดีช่วงบ่ายๆค่ะ พี่เพนมาลองระบบน้ำเนาะ ระบบน้ำ สายน้ำหยดตรงนี้จะลง มันเทศนะคะ ปื๊ดทางนี้ก็เป็นมันเทศ แล้วก็เปิดใส่กับไผ่ด้วยค่ะ ก็พี่เพนมาไล่น้ำเนาะ นี่มาไล่น้ำออกก่อน ไล่น้ำออกขี้ฝุ่นออก มาไล่ขี้ฝุ่นออกก่อน เนี่ยค่ะโอเค ไล่เศษอะไรออกให้หมดเนาะเนี่ยเห็นไหม ก่อนที่เราจะต่อน้ำเนาะเราก็ต้องไล่เศษนู่นนี่นั่นออกให้หมดก่อน เห็นไหมคะเศษที่เราเจาะ ถ้าเราไม่เปิดไล่อย่างนี้นะคะรับรองตันแน่นอน ก็ตามวาล์วก็เปิดได้บ้างพอดีลืมเอาฝาปิดมา ก็ต้องเปิดไล่น้ำก่อน ก็จะประมาณนี้ละค่ะ ตามสายน้ำหยดก็ต้องเอาฝามาปิดและไล่ นี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวปิดวาล์วไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น น้ำทางนี้ไม่ได้ติดกาวนะคะอาจจะรั่วนิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาแก้ไข บึ๊บ ได้แล้วเดี๋ยวไปหาฝามาปิดก่อน เดี๋ยวเป็นพาไปดูทางนู้นค่ะ แปลงแตงโมเนาะตอนนี้กำลังไล่น้ำเหมือนกัน อันนี้ระยะห่างสามสิบเซนนะคะพี่เป็นใช้ระยะห่างสามสิบเซน สายน้ำหยดสิบหกมิล สามสิบเซนเดี๋ยวพามาดูสิบเซน สิบเซนกับไร่แตงโมออกดีค่ะถ้าทางจะชุ่มเร็ว ตัวนี้ยี่สิบเซนเอ้ยตัวนี้สามสิบ มียี่สิบสามสิบสิบ แล้วแต่เราเลือกเอานะคะว่า มันจะเหมาะสมกับพืชตัวไหนเนาะ ไปจมโอ้ เหยียบก้อนหิน เนี่ยค่ะ ก็ต้องเช็คระบบน้ำให้ชุ่มก่อน นี่เดี๋ยวพาไปดูแปลงแตงโมนะคะ พี่เพนปลูกแตงโมกันนะจี นะจีมาช่วยปลูกให้ ช่วยกันปลูกจะได้มีของขายเร็วๆ ทำคนเดียวไม่ทันครับ นี่นะแปลงนี้มันแปลงแตงโม อันนี้เราลองระบบน้ำแล้วฮะ นี่น้ำหยดชุ่มฉ่ำเลย สาย ถ้าสายขาดเราก็ต้องต่อนะคะเพราะว่า สายหนูก็จะกัด เป็นธรรมดา เดี๋ยวพี่เพนพาดูตรงที่สิบเซน สิบเซนน้ำจะออกดีมากค่ะหยดดีมากๆเลย นี่ตัวนี้ เป็นสายสิบเซนนะมันจะชุ่มก่อนคนอื่นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ระยะเขาจะใกล้กว่า นี่ ชุ่มกว่า แตงโมเราได้ลงไปแล้วนะคะ แตงโมได้ลงไปแล้วเมื่อวานที่เป็นลงคลิปเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็ทดสอบระบบน้ำกัน ใช้น้ำหยด แตงโมน้ำหยด ลูกค้าเยอะแยะรอทานกันได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวดินชุ่มก็จะได้ปิดน้ำ เปิดสัก ชั่วโมงสองชั่วโมง ครั้งแรกก็น่าจะชุ่มแล้วค่ะ เพราะระยะระยะสิบเซนมันจะชุ่มเร็ว เนี่ยค่ะ มีมะขามเทศก็เดี๋ยวพี่เป็นต่อใส่นะคะ มะขามเทศ มะขามเทศก็ต่อใส่เหมือนกัน ไหมต้องตามแก้จุดไหนที่น้ำหยดน้ำอะไรเราก็ต้องตามแก้เนาะ เป็นธรรมดาเห็นไหมอย่างนี้ก็มีน้ำหยด แล้วค่อยแก้ไขต่อไปค่ะ เนี่ยมะขามเทศเดี๋ยวเป็นต่อสายละ ต่อวาล์วแล้วเดี๋ยวเป็นก็เปิดใส่เหมือนกัน พามาดูคร่าวๆ เนี่ยนะคะ ส่วนปลายความแรงอาจจะยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่า น้ำอาจจะยังมาไม่ค่อยถึงยังไม่ได้เร่งเครื่องให้แรงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็คงวิ่งวนเต็มสายอะค่ะ แป๊บเดียวน้ำ ถ้าเราเปิดแรงดันดีๆก็แป๊บเดียว ชุ่มฉ่ำเลย ค่ะเดี๋ยวพี่เป็นขออนุญาตไปนี่ก็ลงให้ดูคร่าวๆก่อน เดี๋ยวพี่เป็นขออนุญาตไป เอาฝาปิดมาปิดท่อก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ